พี่โกพี่โก
อะไร
ทำไมเกียร์รถเป็นแบบนั้นอะ ไอไอปกติมันจะยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
อะไร ก็ดีๆเนี่ยเกียร์รถเนี่ย
ไหน
เนี่ย เข้าดีๆอยู่เนี่ย
ไหนดูดิ อ่ะ หัวมันหายไปไหน
ผู้ใดมานั่งหัวเกียร์กู โอ้ย อามเอ้ยหัวเกียร์เสีย โอ้เนี่ยพวกเอาพวกน่ะ ขึ้นผานกเข้าอีกเอา เอาเฮ็ดหัวคักมันคน
อ่ะ หานกเข้า
โอ้ จ้าผู้ใด อันที่ขับดีๆครับว่าครับมันรักคนหัวเกียร์รถกัน ผู้ใด โอ้ย เกียร์อัตโนมัติที่ละที่จริงมันเป็นเกียร์ออโต้ แต่มื้อนี้อยากขับแบบนี้ซื่อ อยากใส่เกียร์ซื่อๆนะปกติมันเป็นออโต้เด้ปกติบ่ได้จับเลยหัวเกียร์เดี๋ยวได้เอาออกเห็นบ่เนี่ย ไป